สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับแม่แม่
จ้า
โอ้คณะนางรำนะฮะอยู่ที่นี่
เลย
ครับผมคือสวยแท้ครับแม่ โอ
จ้ามากับลุ้งพลแหละยังมีมา
เออมาเจ้าหกโมงบ่ได้
โอ้มาตั้งแต่หกโมง
เออทำเพิ่นยัก
ป้า
เนาะ
ครับผม
มาตามนัด
เช้าเช้ามันได้กินเลย
ต้องเปิดเพลงถ่าเลยแม่ <laughs> เออ
ดับท่าแล้วหมดแต่ดับ
ยันแบตมันเบิด
อ๋อยานแบตเมิร์ดอ๋อเพิ่นบริพ่วงไว้บ่ซา
ว่างอยู่ใส่รถ
พ่วงอยู่
แบตเตอรี่
อ๋อ ใช้แบตเตอรี่รถนะครับ มันต้องสตาร์ทรถไปด้วยไม่งั้นแบตหมด สวัสดีพี่มานาส
สวัสดี
ตรอเบอรี่
ฝากช่องมานาสตอรี่ด้วยเด้อนะครับ
<laughs>
ฝากมาเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาเห็นเด้อเอฟ
ครับผม
ซีครับ เอฟ ซี อดิศรนะครับ
นะมาตั้งแต่ตอนไหน
มาตั้งแต่ตีห้า
ตีห้า
มานั่งรออยู่ที่นี่ตีห้าเลย
มานอนอยู่ที่นี่
ใช่
<laughs>
ตื่นเต้นมากครับ วันนี้เราจะเห็นบรรยากาศนะ
โอ้โห จะอยู่หน้าฮานไหมฮะ
งานบุญเนาะถือว่าเป็นงานบุญแล้วกันเพราะว่า
อืม ครับ
อ่าบรรยากาศงานเนี่ยไม่ใช่จะเห็นบ่อยๆ
นะ พี่มานามาแต่เช้าเลยนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูผู้นำชุมชนกันบ้างนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เต็นท์นะนะ
สวัสดีครับ
ผ่านมาน่ะเต็นท์
อืม
โอ้งานใหญ่ดิ
โรงทานเนี่ยเป็นสี่สิบห้าสิบอ่ะ แล้วก็ ก็แจ้ง ทั่วทั่วอำเภอนั่นแหละ
แจ้งทั่วอำเภอใช่ไหมครับครับดีครับพี่ใหญ่จะแจ้งนะครับ
อืม
ว่าวันที่ห้านะครับสี่ครับบุญใหญ่ครับบุญใหญ่สี่วันที่ห้านะครับนะ
งาน คล้ายงานมรณภาพของหลวงพ่อคำพองเขมาจาโร
เป็นศิษย์ของหลวงปู่ ของหลวงปู่มั่นบอก
สายอาจารย์
สายนี่แหละ สายหลวงปู่มั่นนะครับสายหลวงปู่มั่น ที่ผมก็ได้ยินอยู่ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังอยู่
วันที่ห้านะครับ มีงานนะครับ
วันที่ห้ามีนาสี่ครับนะห้ากันยา
ห้ากันยา
ห้ากันยาสี่ครับนะครับใครจะร่วมบุญก็สามารถได้ที่นะร่วมบุญได้เลยนะครับ กับวัดหลวงพ่อบุญใหญ่ครับเป็นงานประจำปีของหมู่บ้าน
อืม
วัดศรีสำราญที่ครับนะวัดศรีสำราญนะฮะถึงวันงานยังไงเดี๋ยว
ภาพของหลวงปู่คำพอง
หลวงปู่คำพองนะครับ แล้วแล้ววันนี้นะครับโอ้โหดูแล้วคนเยอะมาก นะเดี๋ยวมากันดีครับมากันแล้ว
อืม
เนี่ย
ตอนนี้ก็นางรำก็มารอแล้วนะฮะ เอฟ ซี แล้วก็
ครับขอบคุณมากครับคุณยายครับ
นี่นะครับ ยูทูบเบอร์ก็ทยอยกันมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ เตรียมความพร้อมขบวนนะฮะ ก็อยู่ที่ ประชาคมหมู่บ้านเนาะ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ ทางเข้าวัดแอดเห็นแวบๆนะ แอดยังไม่เคยเข้าไปนะ เอฟ ซี นะ ยังไม่เคยเข้าไป รู้สึกจะเป็นป้ายที่อยู่ในมุมนั้นนะฮะเนาะ นั่นน่ะนะ ป้ายดอนวัดดอนสวรรค์อะไรตรงนั้นนะฮะ น่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับ นะ นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะฮะ คุณกำลังอยู่กับอดิศรแฟมิลี่นะครับ มาดูบรรยากาศนี่นะฮะ ศาลาประชาคม เอส เอ็ม แอล นะฮะ ของหมู่บ้านจำปาดงนะฮะ อ่า หมู่บ้านจำปาดงเหนือนะครับ ตำบลกุดเรือคำนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็มีสองศาลานะครับ จะจำปาดงกับจำปาดงเหนือก็คือหมู่บ้านเดียวกันที่แยกออกไปนะครับ
ลุงพลมาแล้วครับ
อ้าว ตอนนี้นางหาบก็
เอาเงินมาใส่เด้อวันนี้
เอาเงินเอาหาบเงินหาบทองหรือเปล่าครับ <laughs> อ่า ตอนนี้ลุงพลมาแล้วนะ เอฟ ซี นะฮะ สวัสดีครับผมลุงชิดนะฮะ
อ้าวโชเฟอร์โอ้โหเฮ้ยสวัสดีครับใคร
ลุงนุนะฮะสวัสดีครับนะฮะ ไม่อย่างคือมีแผ่นทองติดแก้ม
ครับอันนี้
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ เอฟ ซี
อ่าตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ เอฟ ซี นะตรงที่เอ่อ
โอ้
ทำบุญนะ
บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ที่จำปาดงนะฮะ
วันนี้รู้สึกครึ้มฟ้า
สวัสดีครับจ่าครับนะฮะ อัปเดตแต่เช้านะฮะจ่าเอ็มนะฮะ พระนาคปกมาแล้วนะครับ เอฟ ซี อ่าสวัสดีครับแดจังเกิมนะฮะน้องปอนนะฮะ
ได้อยังบ่โจ้ บวชมานะนะโมสามจบ
โอ้ เขาเขาเรียกว่าอะไรไอทิศบ่ เพิ่งบวช ไปไงโจ้
จะไม่มาเลย
นะ นะฮะโจ้ฟัง คุมท้ายนะครับ คุณลุงพลมาแล้วนะ เอฟ ซี
แสดงว่ารถตู้บ่ได้เอาเขาจอดมานี่
ป้าแตนก็อยู่นี่นะครับ เอฟ ซี นะฮะ
เฮ้ยเปิดเลยนะเด้อ
ป้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะทุกคน
คุณลุงมาแล้วนะครับ สวัสดีครับพ่อนิ่มครับ บรรยากาศยามเช้านะ เอฟ ซี เตรียมพร้อมไปแห่พระกันนะครับ วันนี้มีแต่หนุ่มหล่อสาวสวยนะครับไปทำบุญกันนะครับนะด้วยจิตบริสุทธิ์นะฮะ ไปทำบุญใหญ่กันนะครับ เอฟ ซี พระนาคปกเก้าเสียนนะครับเนาะ ดูจากเกล็ดดูจากด้านหลังนะ เอฟ ซี เก้าเสียนนะ สวัสดีช่างพงด้วยครับนะฮะมาอย่างหล่อเลยวันนี้ นะฮะ ช่างพงเตรียมพร้อมมากถอดเสื้อนอกออกทำงานต่อได้เลยนะฮะ
อืม
พร้อมทำงานมากเลยของผมนี่ต้องเอาไปเปลี่ยนนะผมเตรียมมาอยู่นะฮะ เดี๋ยวเสร็จงานบุญก่อนค่อยเปลี่ยนนะฮะ งานตอนเช้ากำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ เอฟ ซี คุณลุงก็มาชุดขาวป้าแตนก็มาชุดสีขาวนะครับ ครับลุงสวัสดีครับ
เอาเอาเอา
นางหาบ
หาเงินหาทองตั้งขบวนแล้วงานนี้
ไปหาลุงพลอ่ะ
นี่นะคะ
อ๋อมันจะใส่เหรียญโปรยทานบ่อ๋อ เอาเหรียญโปรยใส่ตะกร้า นะครับ
เหรียญโปรยทานให้กับนางรำ
โปรยทาน
ใส่แล้วนะครับเหรียญโปรยทาน
มันหมุนนะครับ ต้องจับช่วยเบานุนะครับ มันมันหมุนไปหมุนมา
แล้วนะครับเหรียญ
อันนี้พอไหม ข้างหลังด้วยบ่
เต็มเลย
เอาเต็มเลยบ่ เดี๋ยวมันจะล้น ข้างหลังเนาะ อ่าข้างหลังข้างหลังวันนี้ อ่ะแม่แม่ครับ
เก็บเก็บอันนี้คนหน่อยนะ
เอาเอาข้างหลังมาเนี่ย อ่ะหมุนหมุนหมุน
แล้วบอกให้เพื่อนหมุนนะ
อ่ะหมุนหมุนหมุน ให้ ได้อยู่ครับได้อยู่ ได้ได้อยู่ได้อยู่ ต้องได้จับไว้ครับ
เอาขวดน้ำออกก็ได้ครับ
พอเนาะเดี๋ยวล้น มาเอ๊ะแม่แม่ครับเขาเอาใส่ครับ ต้องได้จับ
ก็เดี๋ยวไปตั้งขบวนนะครับ
มันหมุนนะ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตนะ เดี๋ยวบังกัน
เราจะเดินเข้าไปนะครับรถจะจอดไว้นี่
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะฮะพี่พี่ ยูทูบเบอร์แจ้งแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินพากันเดินเข้าไปทำบุญกันนะครับ แห่เข้าไปด้วยกันนะ เอฟ ซี ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่ครับ ลูกี้แฟมิลี่บ่าวศรบ้านจำปาดงเหนือครับ